ใครมีแบงค์20แบบนี้นะครับดูให้ดีๆนะครับดูให้ดีๆเพราะล่าสุดนั้นราคาพุ่งไปถึง 400,000 บาทครับผม สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับช่วงนี้ต้องบอกเลยว่านะครับเรื่องราวของแบงค์หายากนั้นนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะบูมมากๆเพราะว่าหลายรูปแบบนั้นมีราคาพุ่งสูงครับในขณะที่นะของสะสมอย่างอื่นอาจจะอยู่ในระดับที่ทรงตัวราคาไม่พุ่งเท่าไหร่นะครับบ้างก็ราคาก็ร่วงลงมาก็มีสำหรับแบงค์นั้นนะครับจะมีรุ่นที่แบบทั้งราคาร่วงนะซึ่งสาเหตุที่ร่วงนั้นก็บอกเลยว่าเป็นแบงค์ที่ทำออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเมื่อทำออกมาเยอะครับก็มีการซื้อขายตัดราคากันราคาก็อาจจะร่วงลงไปแต่ถ้าเป็นรุ่นที่หายากนะเรียกว่ามีความพิเศษอะไรต่างๆนั้นนะครับราคานั้นก็จะพุ่งกระฉูดกันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะเรื่องราวของแบงค์20รุ่นนี้นะครับผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์20โทมัสแบบ9นะซึ่งเป็นรูปแบบของแบงค์หน้าหนุ่มครับและความพิเศษของรุ่นนี้นะครับคือแบงค์หมวดหายาก F12 นั่นเองครับสำหรับหมวด F12 นั้นนะครับถือว่าเป็นหมวดคร่อมนะครับเป็นหมวดคร่อมซึ่งมีการเปลี่ยนรูปแบบของลายเซ็นนั่นเองครับซึ่งหมวดคร่อมนั้นนะครับนะก็จะมีรูปแบบที่เป็นลายเซ็นหายากและหาง่ายด้วยอย่าง F12 ใบนี้นะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดนะครับในการประมูลเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2565 ที่ผ่านมานี่แหละแบงค์20 แบบที่ 9 รุ่นที่ 1 นะครับซึ่งเป็นเลขสีแดงนะครับได้มีการนำเข้าที่ประมูลและก็ได้เรียกเสียงฮือฮาจากผู้เข้าประมูลภายในงานสำหรับแบงค์20 ที่เข้าประมูลนี้นะครับเป็นลายเซ็นที่หายากครับนอกจากจะเป็น F12 แล้วนะครับซึ่งเป็นหมวดตัวติดเนี่ยนะครับยังเป็นลายเซ็นวิวัฒน์เล้งนะครับแบงค์จะมีรอยพับนะครับและก็มีจุดเหลืองเล็กน้อยนะครับไม่ได้สวยกริบๆนะครับแบงค์นี้ได้เกรด VF นะครับหรือ Verify ระดับ 70% นั่นเองครับถ้าพูดถึงเกรดแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นสภาพที่ค่อนข้างที่จะดูดีมากๆครับแม้จะปรากฏสภาพผ่านการใช้มาบ้างอาจมีรอยยับมีรอยพับบ้างแต่ขอบมุมนะครับยังเป็นเหลี่ยมอยู่ไม่มีรอยขาดออกไปนะครับสภาพเกือบจะใหม่เลยทีเดียวครับใบนี้มีราคาประมูลเริ่มต้นนะครับใบละ 200,000 บาทแล้วนะฮะซึ่งผู้เข้าประมูลหลายคนครับก็ร่วมกันชูป้ายแข่งกันเสนอราคากันใหญ่นะครับเพราะเชื่อว่านะครับอะไรก็ตามที่เป็นของ limited ของหายากนั้นนะครับอนาคตราคาจะพุ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าโอกาสที่จะตัดราคากันค่อนข้างที่จะยากเพราะมันมีน้อยนะครับแบงค์ใบนี้ก็เลยจบราคาที่ 390,000 บาท นี่ยังไม่รวมภาษี 10% นะครับ รวมก็เกินนั่นแหละนะ เกิน 400,000 แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครมีแบงค์20 รุ่นนี้ นะสังเกตให้ดีนะครับนะสังเกตที่พระพักตร์นะครับเป็นพระพักตร์หนุ่มนะครับ หมวด F12 เลขเป็นเลขแดงนะครับลายเซ็นวิวัฒน์เล้งอันนี้นะครับถ้าคุณมีสภาพไหนก็ตามนะฮะราคาแพงแน่นอนครับสามารถติดต่อหาเราได้นะครับทุกช่องทางนะครับลองส่งมาประเมินราคากันพูดคุยกันตกลงราคากันนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook ปาหนันนะครับ Line @ปาหนัน888 โทรศัพท์ 054-07303 ร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับของสะสมเรื่องของราคาอัปเดตต่างๆนะครับคุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลเมื่อคุณกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ